ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าละครสั้นเสนอตอน พนักงานหัวดี ในซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาแห่งหนึ่ง ที่ได้รับการยกย่องในฐานะสถานที่ที่มอบประสบการณ์การช้อปปิ้งที่เหนือชั้น โดยมาตรฐานการบริการที่ไม่เป็นสองรองใคร พนักงานทุกคนได้รับการอบรมอย่างดี ไม่เพียงแต่มีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ แต่ยังพร้อมให้บริการด้วยรอยยิ้มและความเอาใจใส่ต่อลูกค้าทุกระดับ ตั้งแต่การช่วยเลือกสินค้าตามความต้องการ ไปจนถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นและข้อเสนอพิเศษ คุณภาพของสินค้าที่นำมาจำหน่าย ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภค พื้นฐานจนถึงสินค้านำเข้าที่มีหลากหลาย ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทุกชิ้นที่สามารถซื้อจากที่นี่ มีคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ สาขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสดใหม่ของอาหาร โดยเฉพาะสินค้าในหมวดผักผลไม้เนื้อสัตว์และเบเกอรี่ ซึ่งเป็นที่ถูกใจของลูกค้าประจำ ในด้านของความจริงใจต่อผู้บริโภค ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ มุ่งมั่นที่จะรักษาความโปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดราคาที่เหมาะสม การติดฉลากสินค้าที่ชัดเจน รวมถึงการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้า เช่นการแจกของรางวัล การลดราคาครั้งใหญ่ในเทศกาล และการสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นผ่านการจัดพื้นที่จำหน่ายสินค้าโอท็อป ลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่ครอบครัวใหญ่ พนักงานออฟฟิศ จนถึงคนรุ่นใหม่ ต่างรู้สึกประทับใจกับความสะดวกสบาย และบรรยากาศที่อบอุ่นของที่นี่ ส่งผลให้เกิดการบอกต่อและกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ยอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงให้กับสาขานี้จนกลายเป็นหนึ่งในสาขาต้นแบบที่บริษัทนำไปปรับใช้ในสาขาอื่นๆทั่วประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไป ซูเปอร์มาร์เก็ตสาขานี้ยังมีแผนที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้เช่น ระบบชำระเงินแบบไร้สัมผัส แอปพลิเคชันสะสมแต้ม และการจัดส่งสินค้าถึงบ้าน เพื่อรองรับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ทั้งหมดนี้ช่วยให้ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้า และเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว แต่แล้ววันหนึ่งกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผู้บริหารได้รับรายงานจากผู้จัดการสาขาว่า ยอดขายเริ่มตกลงอย่างผิดปกติ ลูกค้าประจำหลายคนที่เคยมาอุดหนุนกลับหายไปอย่างน่าแปลกใจ ร้านค้าที่เคยคึกคักโดยเสียงพูดคุยของลูกค้า และเสียงรถเข็นสินค้ากลับดูเงียบเหงาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลูกค้าบางคนบอกว่าสินค้าเหมือนเดิม แต่บริการไม่เหมือนเดิม ผู้จัดการรายงานเสียงเครียด บริการไม่เหมือนเดิม คุณกฤษขมวดคิ้วด้วยความสงสัย รายละเอียดล่ะ เขาพูดถึงอะไรบ้าง มีลูกค้ารายหนึ่งบอกว่าพนักงานบางคนพูดจาไม่สุภาพ และอีกหลายคนบ่นว่าเงินทอนบางครั้งไม่ครบถ้วน แต่ผมยังไม่ได้ข้อเท็จจริงชัดเจนครับ คำพูดนั้นทำให้คุณกฤษต้องหยุดคิด ความผิดพลาดเรื่องเงินทอนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น และเรื่องบริการไม่สุภาพยิ่งเป็นสิ่งที่ขัดต่อกับมาตรฐานเขาให้ความสำคัญมาโดยตลอด แบบนี้มันไม่ปกติ คุณกฤษพึมพำ มีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า เขานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจ เอาล่ะ ผมจะลงมาดูเอง ผมอยากเห็นว่าอะไรทำให้ลูกค้าของเราหายไป การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้บริหารที่มักจะดูแลทุกอย่างจากภาพรวม แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มกระทบต่อชื่อเสียงและความมั่นคงของธุรกิจ เขารู้ดีว่าถึงเวลาที่ต้องเข้าไปอยู่ในแนวหน้าเพื่อแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ด้วยความเป็นห่วง คุณกฤษจึงตัดสินใจลงมาคุมงานเองทุกวัน เขาปล่อยให้ห้องทำงานหรูหราบนชั้นสองกลายเป็นเพียงพื้นที่เก็บเอกสาร และกลับมานั่งปะปนกับพนักงานในโซนพักกลางวันแทน เขาต้องการสังเกตอย่างใกล้ชิด เพื่อเข้าใจปัญหาที่อาจซ่อนอยู่ในมุมที่เขาไม่เคยได้เห็น ในแต่ละวันคุณกิตเลือกมุมสงบที่ไม่เป็นจุดสนใจ นั่งกินข้าวกล่องง่ายๆที่เขาเตรียมมาเอง และฟังเสียงสนทนารอบข้างอย่างเงียบๆ แต่วันนี้บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จู่ๆก็มีพนักงานสองคนเดินเข้ามาใกล้ พวกเขาหันมองคุณกฤษด้วยสายตาเยาะเย้ย หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะใช้เท้าถีบจานข้าวของคุณกฤษจนคว่ำลงพื้น ข้าวและกับข้าวกระจัดกระจายบนพื้นห้อง นี่มันอะไรกัน คุณกฤษถามด้วยเสียงนิ่ง แต่ดวงตาส่องประกายความไม่พอใจ แกรู้ไหมว่าที่แกนั่งกินข้าวตรงเนี้ยมันเกะกะ พนักงานคนหนึ่งพูดพลางกอดอก คนอย่างแกน่ะ ควรไปกินข้าวข้างถนนนู่น ไม่ใช่มาแย่งที่พวกเราแบบนี้ อีกคนหัวเราะเสียงดัง หรือถ้าอยากทำตัวเหมือนพนักงานธรรมดาก็ต้องรู้จักทำตามคำสั่งของคนที่อยู่ที่นี่มากกว่านะ คุณกฤษขมวดคิ้ว คำสั่งอะไร ที่เคาน์เตอร์ไง พนักงานคนแรกพูด พร้อมรอยยิ้มเย้ยหยัน ไหนๆแกก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ฉันจะให้เป็นความรู้ประดับสมองก็แล้วกัน เมื่อไหร่ที่ลูกค้าให้ยอดเงินแกเกิน แกก็ไม่จำเป็นต้องทอนเงินตามจำนวนก็ได้ และส่วนต่างที่เหลือเอามาให้ฉัน ลูกค้าพวกนั้นมันโง่จะตาย ใครจะไปรู้เรื่อง เข้าใจไหมวะ ถ้าแกไม่ทำตามแล้วก็ พนักงานอีกคนกระแทกเสียง แกอาจจะได้เจอดี จำไว้ว่าพวกเราไม่ธรรมดา พ่อฉันเป็นตำรวจใหญ่ จะทำอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ คุณกฤษนั่งนิ่ง ฟังทุกคำพูด หัวใจเต้นรัว แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกไป พวกคุณพูดจบแล้วใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบ พูดจบแล้ว แต่ถ้าแกไม่ทำตามที่บอก เราจะทำให้แกไม่มีที่ยืนในร้านแห่งนี้ พนักงานคนแรกพูด หัวเราะลั่นก่อนทั้งสองจะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณกิตนั่งมองเศษอาหารที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามและความโกรธปนผิดหวัง แต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้ในทันที เพราะตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการหาความจริงและปกป้องร้านของเขาจากความเสียหายที่ใหญ่กว่านี้ หลายวันต่อมาหญิงสาวคนหนึ่ง มีนามว่าจันเจ้าเดินเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ที่กำลังเผชิญกับปัญหา เธอมีท่าทางมุ่งมั่นแม้จะแต่งตัวธรรมดา หลังจากเลือกซื้อของเสร็จเรียบร้อย เธอเดินไปที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน วางสินค้าให้พนักงานคีย์บอร์ด แต่แทนที่จะหยิบกระเป๋าเงิน เธอกลับล้วงเอาโทรศัพท์มือถือออกมา และเริ่มกดโทรศัพท์อย่างตั้งใจ พนักงานคนหนึ่งซึ่งเคยสร้างปัญหาให้กับร้าน และรู้จักกันดีในชื่อพนักงานหัวดี หันมามองด้วยสีหน้ารำคาญ นี่คุณจะจ่ายเงินไหม รีบหน่อยสิ คนข้างหลังเขารอนานแล้ว จันเจ้าไม่ได้ตอบ เธอถือโทรศัพท์ไว้แนบหู ราวกับกำลังรอปลายสายรับ นี่จะอะไรนักหนา ถ้าจะไม่จ่ายก็หลีกไป พนักงานหัวดีขึ้นเสียงอีกครั้ง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังมาจากอีกฝั่ง คุณกฤษประธานหนุ่มที่เคยถูกพนักงานคนนี้หาเรื่องมาก่อน เดินออกมาจากมุมหนึ่งของร้าน เขามองสถานการณ์ด้วยสายตาสงบนิ่ง แต่มีแววความมุ่งมั่น เกิดอะไรขึ้นหรือครับ คุณกฤษถามด้วยเสียงสุขุม พนักงานหัวดีตอบไปอย่างไม่ใส่ใจ ไม่ต้องยุ่งไอ้หน้าจืด แค่ลูกค้าคนนี้เอาแต่คุยโทรศัพท์ไม่จ่ายเงินสักที จันเจ้าวางโทรศัพท์ลงแล้วเงยหน้ามองพนักงานหัวดีด้วยสายตานิ่งสงบ เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบและแฝงไปด้วยความเด็ดขาด คุณคิดว่าที่คุณทำทั้งหมดนี้ไม่มีใครรู้หรือไง พนักงานหัวดีสะดุ้ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจนซีดเผือดทันใดนั้น ลูกค้าที่รอต่อคิวอีกห้าคน ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นเพียงลูกค้าธรรมดาที่ถือสินค้ารอชำระเงิน กลับเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พวกเขาวางของในมือ และพุ่งเข้ามาล็อกแขนพนักงานหัวดีไว้จนดิ้นไม่หลุด เฮ้ยพวกคุณทำอะไร ปล่อยผมนะ พนักงานหัวดีร้องเสียงหลง ใบหน้าซีดเผือก ขณะที่กำลังพยายามดิ้นหนีสุดแรง ชายร่างใหญ่คนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา หยุดดิ้นได้แล้ว คุณถูกจับในข้อหาอาชญากรรมต่อเนื่อง เราเป็นตำรวจไม่ใช่ลูกค้าธรรมดา สายตาของพนักงานหัวดีเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ร่างกายที่เคยหยิ่งผยองกลับทรุดลงเหมือนหมดแรง ไม่จริง พวกคุณเข้าใจผิด ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย เขาพยายามพูดแก้ตัว แต่ไม่มีใครสนใจ หนึ่งในลูกค้าที่ล็อกตัวเขาอยู่ หยิบบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแสดงหน้าอย่างชัดเจน พร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราได้สืบคดีคุณมาหมดแล้ว หลักฐานทั้งหมดอยู่ในมือเรา ตั้งแต่การฉ้อโกงลูกค้า ปลอมแปลงประวัติ จนถึงการลักลอบดึงเงินผ่านบัตรเครดิต ไม่มีอะไรที่คุณจะปฏิเสธได้อีกแล้ว พนักงานหัวดีตัวสั่น ดวงตาเบิกโพลง มองไปรอบๆ หวังหาทางหนี แต่กลับไม่พบช่องทางให้เขารอดพ้น หันไปมองหาเพื่อนอีกคน ก็เห็นตำรวจที่แฝงตัวเป็นลูกค้ากำลังหิ้วปีกมาเช่นกัน ให้ตายสิ นี่มันปิดห้างสร้างแผนเพื่อหลอกล่อตัวเขาชัดๆ จันเจ้า ผู้กองสาวที่ปลอมตัวเป็นลูกค้าในวันนี้ เดินเข้ามาใกล้พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบแต่หนักแน่น นี่คือจุดจบของคุณ คุณไม่เพียงทำร้ายชื่อเสียงของร้าน แต่ยังทำร้ายความไว้วางใจของลูกค้าทุกคนอีกด้วย คุณต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่คุณทำ เสียงโวยวายของพนักงานหัวดีค่อยๆแผ่วลง เมื่อเขาเห็นสายตาแน่วแน่ของผู้กองจันเจ้า และเหล่าตำรวจที่รายล้อมอยู่ ไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกแล้ว ตอนนี้เขารู้ดีว่าทุกอย่างจบสิ้นสำหรับเขาแล้ว หลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า พนักงานหัวดีทั้งสองคนไม่ได้ก่อเหตุแค่ที่นี่ แต่ยังเคยทำแบบเดียวกันกับสาขาอื่นหลายแห่ง โดยปลอมแปลงประวัติส่วนตัวเพื่อสมัครงาน และใช้ตำแหน่งในการข่มขู่พนักงานคนอื่น รวมถึงฉ้อโกงเงินลูกค้าหลายร้อยคนผ่านบัตรเครดิต หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนต้องตระหนักถึงความสำคัญของการรักษามาตรฐานและการไว้วางใจจากลูกค้า คุณกฤษและทีมบริหารได้ตัดสินใจปรับปรุงและเสริมสร้างมาตรการภายในร้านใหม่ทั้งหมด เขาเริ่มต้นด้วยการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมของพนักงานทุกคน ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครจนถึงการติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิด ซึ่งระบบฝึกอบรมและจริยธรรมทางการงาน ก็ถูกยกระดับขึ้นเพื่อให้พนักงานทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญต่อการให้บริการที่ดี และการรักษามาตรฐานอย่างสูงสุด นอกจากนั้นทีมบริหารยังได้พัฒนาระบบการดูแลลูกค้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจว่าทุกครั้งที่มาซื้อสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ พวกเขาจะได้รับการบริการที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการจัดการคำถาม และข้อเสนอแนะนำจากลูกค้าอย่างรวดเร็ว การพัฒนาประสบการณ์การซื้อที่สะดวกสบาย และการใช้เทคโนโลยีการติดตามประสิทธิภาพของการบริการ ไม่นานหลังจากการปรับปรุงครั้งใหญ่ ลูกค้าเริ่มกลับมาใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ โดยความประทับใจในการบริการที่ดีขึ้น และสินค้าที่มีคุณภาพสูง และหลากหลาย ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ไม่เพียงฟื้นฟูชื่อเสียง แต่ยังได้รับการยอมรับจากลูกค้าและคู่แข่งในวงการค้าปลีก จนกลายเป็นหนึ่งในห้างที่ติดอันดับสามของโลกในเรื่องของการให้บริการลูกค้าและความครบครันของสินค้า และความน่าเชื่อถือที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ลูกค้าไม่เพียงแต่จะกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง แต่ยังเริ่มแนะนำร้านให้กับคนรอบข้างอีกด้วย พวกเขารู้สึกว่าการเลือกมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ไม่เพียงแค่ได้สินค้าที่ดี แต่ยังได้รับการดูแลที่อบอุ่นและมืออาชีพ ทีมบริหารและพนักงานทุกคนได้เห็นถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักและการใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้การบริการเป็นที่ประทับใจของลูกค้า ในที่สุดซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็กลายเป็นต้นแบบของร้านค้าปลีกที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการพัฒนาองค์กรและการดูแลลูกค้า ซึ่งผลลัพธ์จากการมองการไกล และการลงมือทำอย่างมุ่งมั่นของคุณกฤษและทีมงาน หลังจากที่เราได้ฟังมาจนถึงจบท้ายของบทนะคะ ซึ่งบทเรียนนี้ให้บทเรียนกับเราว่า การรักษามาตรฐานและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยนะคะ แม้ว่าเราจะมีพนักงานที่ทำงานที่ดีแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากเราปล่อยให้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น ก็อาจจะส่งผลเสียได้ ซึ่งเราไม่สามารถรู้อนาคตได้ ดังนั้น การตรวจสอบและการควบคุมการทำงานของพนักงานอย่างรอบคอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนให้เรารู้ว่าเมื่อเกิดปัญหา เราทุกคนต้องรีบแก้ไขและฟื้นฟูด้วยความจริงใจ เช่นเดียวกับการให้ความสำคัญกับลูกค้าและบริการที่ดี ที่จะช่วยให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งนะคะ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาแต่ต้องมีการปรับตัวและพัฒนาให้ดีในทุกๆด้านด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าหากใครชื่นชอบเกี่ยวกับบทความหรือเรื่องเล่าละครสั้น หรือการพัฒนาตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ